ในช่วงปีที่ผ่านมาเหรียญ Terra Classic LUNC นั้นยังคงเป็น Alternative ที่โดดเด่นที่สุดในตลาดคริปโต ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานั้นเป็นเพราะมันพุ่งสูงถึง 21%ในช่วงเวลานั้น แต่อย่างไรก็ตามแรงจูงใจให้ cryptocurrency เติบโตขึ้นอย่างมาก Terra Classic เป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปี 2022 แต่ในทางด้านลบเท่านั้น เนื่องจากการมีส่วนร่วมในเรื่องอื้อฉาวที่ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของตลาดบล็อกเชน ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงลูน่าเดิมเปลี่ยนราคาจาก 119.18 เป็นเหลือน้อยกว่า 0.01 US ดอลลาร์ การลดลงนี้เป็นผลมาจากโทเค็นหลายพันล้านเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อระงับการสูญเสียหมุดของ USTC ซึ่งเป็นอัลกอริทึมเสถียรของ Terraform Labs โชคไม่ดีเท่าไหร่สำหรับผู้ที่ถือครองโทเค็นของอาณาจักรของโดเควอนความพยายามนี้ล้มเหลวและ altcoin ทั้งสองสูญเสียใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เกือบทั้งหมด สิ่งนี้ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจอย่างมากในตลาดคริปโตต่อ altcoin และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Terra Classic แต่อย่างไรก็ตามนักลงทุนที่รักษาผลกำไรบางคนยังคงมั่นใจและสามารถสร้างรายได้จากจุดสูงสุดที่ LUNC ต้องผ่านไปในบางครั้ง ตัวอย่างเช่นในช่วงต้นเดือนธันวาคม Terra Classic เพิ่มขึ้นถึง 22%ในช่วง 7 วัน เนื่องจาก Binance เรียกเก็บค่าธรรมเนียมทั้งหมดจากการซื้อขาย LUNC ระหว่างวันที่ 22 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม จากการเปลี่ยนแปลงคริปโตที่มีการเผาไหม้โทเค็นประมาณ 1.8 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเทียบเท่ากับจำนวน 5.8 พันล้าน LUNC ในขณะนั้น หนึ่งในตัวกระตุ้นหลักของการเติบโตของ altcoin ในช่วงปัจจุบันคือ Binance กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำได้ประกาศเสร็จสิ้นการออกอากาศรอบที่ 2 สำหรับผู้ถือ LUNC และ USTC ในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมนี้ นักลงทุนต่างชื่นชอบการก้าวเข้าสู่ LUNC ของ Binance เนื่องจากมันแสดงการนับถือสำหรับโครงการ แม้ว่าจะเกิดปัญหาขึ้นในเดือนพฤศจิกายนก็ตาม นอกจากนี้ข้อเสนอ 10983 ยังถูกยกเลิกโดยชุมชนคำแนะนำมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มกลุ่มชุมชนจาก 10%เป็น 50%นอกจากนี้ยังลดหย่อนภาษีการเผาไหม้ลงเหลือ 0.2%แม้ว่าข้อเสนอนี้จะช่วยให้ Terra Classic ได้รับเงินทุนมากขึ้น แต่ก็อาจทำให้ Binance หลุดพ้นจากปัญหาได้ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญทำให้ LUNC หยุดให้บริการ สิ่งนี้ทำให้ชุมชนกังวลที่จะตัดสินใจลงคะแนนเสียงเพื่ออนุมัติข้อเสนอ 11111 ซึ่งยกเลิกคำแนะนำก่อนหน้านี้ แม้จะมีการเพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจแต่สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำว่าสกุลเงินดิจิตอลนี้ได้สูญเสียความเชื่อมั่นในตลาดโดยสูญเสีย 100%ของระดับสูงสุดตลอดกาลที่เห็นได้ในเดือนเมษายนปี 2022 นอกจากนี้ Terra Classic ยังไม่มีกรณีการใช้งานจริง ทุกสิ่งที่ altcoin ทำนั้นมีอยู่ใน cryptocurrency อื่นๆ การ burn โทเค็นพิสูจน์ว่าไม่มีประสิทธิภาพในการคำนวณราคา altcoin และเรื่องราวของ BNB ก็พิสูจน์สิ่งนี้ได้ ในแง่ของ LUNC พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิทัลที่อันตรายที่สุดสำหรับนักลงทุนรายใหม่ และเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์มากกว่า ซึ่งกำลังมองหาผลกำไรจากการประกาศเกี่ยวกับ altcoin ที่จะมีในอนาคต